สวัสดียามเช้าๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เอาภาพบรรยากาศอันหนาวเหน็บมาฝากอีกเช่นเคยนะคะ หิมะลงอีกแล้วค่ะ มาดูกันเลยค่ะ
เลิกงานแล้วเดินกลับบ้าน เลิกงานแล้วนะคะ เดินกลับบ้านกันค่ะ หิมะลงอีกแล้ว
ต้องอดต้องทน สู้กับความหนาวความลา ยามหิมะมา เหนื่อยล้าก็ต้องออกไป สู้กับความหนาว หาเงินส่งบ้านกลับไทย ถึงเหนื่อยบ่ท้อ พ่อแม่สิอยู่จังใด บางคนภาษาบ่ได้ พออยากฮ้องไห้ต้องไปเรียนต่อ ฮู้บ่น้อ มันบ่โลกสวยคือว่า มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ง่ายง่าย บั้นปลายชีวิต ความฝันก็คือกลับไทย พวกเจ้าโปรดจงเข้าใจ มาดามวอนไว้เข้าใจกันบ้าง